วันนี้เราจะพาไปรีวิวคาเฟ่เปิดใหม่
ขนมอร่อยถ่ายรูปก็สวย
ที่ศรีราชา
ชลบุรี สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันสองคนนะผมกับ
ก้อยจ้า
ใช่ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกันที่จังหวัดชลบุรี
ศรีราชานั่นเอง วันนี้เราจะไปกันที่ร้านคาเฟ่ชิคชิคคูคูที่รีวิวมาแบบ คือเราฟังจากหลาย ๆ คนที่ไปมาแล้วเนี่ยบอกว่าเป็นร้านที่ขนมอร่อยและร้านบรรยากาศดีมาก
จริงๆร้านเนี่ยก็คือเหมือนเป็นร้านของพี่ที่รู้จักกับก้อย
ใช่ ร้านที่เราจะไปนั้นนะคือร้าน La patisserie lab นั่นเอง
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ไปเลย
เอมาถึงที่ J park ศรีราชาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เราเดินมาเจอร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อร้าน La patisserie lab
นี่อ่ะลองหมุนกล้อง
ปึ๊บนี่ด้านหลัง
ซึ่ง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวเข้าไปในร้านกันดีกว่า มาถึงในร้านแล้ว ได้กลิ่นขนมหอมมากตอนนี้ มาอันนี้คือแต่งแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ไม่ สแกนดิเนเวีย เดี๋ยวให้ดูนี่ขนมน่ากินมาก อ่า
ญี่ปุ่นผสมสแกนดิเนเวียอย่างเงี้ยหรอ
แต่ว่าถูกถูกครึ่งหนึ่ง <laughs> อ่างั้นก่อนที่เราจะถ่ายรูปเล่นในร้านอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมากินขนมกันก่อนดีกว่า
ไป
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก
เดี๋ยวขอเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยเมื่อกี้ที่มันเป็น
อืม
layer ทุกคนไปแล้วเรียบร้อย
อ้าว
ฉันอยากกิน
ก็คือเริ่มจากเครื่องดื่มกันก่อน อันนี้คืออะไรที่สั่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก่อน บอกก่อนว่าอะไร
กาแฟชื่อว่า Calamas Coffee นะคะ ตัวนี้จะเป็นผสมกับ honey ซึ่งเมื่อกี้ดื่มไปแล้วบ้างบางส่วนก็คือหอมมาก อันนี้ถือว่าแบบหอมที่สุดอร่อยมาก
อันนี้ยังไม่ได้กินนะ เป็นชา Tropical Sunset Tea เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
เขาแนะนำให้เรากินชาคู่กับขนมปังของเขา เพราะเขาบอกว่ามันจะสามารถดึงกลิ่นออกมาได้เยอะที่สุด
หอมหอมหอมเป็นแบบเป็นกลิ่นหวานๆเลยนะ
อยากชิมอ่ะ
แบบพวกผลไม้ที่แบบหวานๆอ่ะแต่รสชาติไม่หวาน
อืม
ทีนี้ก็ได้เวลาไฮไลท์ของเราแล้ว จะต้องไปกินขนมกัน
มาเริ่มเลย
เริ่มจากอะไรดี แต่อันนี้ฉีกไปแล้ว
ชื่อ
อันนี้คือชื่อว่า honey shokupan
อือหือ
ซึ่งโชกุปันอ่ะมันเป็นแบบขนมปังสไตล์ญี่ปุ่น มันจะมีความแบบว่านุ่ม
อือหือ
ซึ่งตอนนี้มันเป็น honey shokupan ใช่ไหม เหมือนเขาจะใส่เป็น
ตัว honey เข้าไปด้วยรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คืออันเนี้ยเป็น
อืม
signature ของร้านเขา เขาบอกว่าปกติเขาอบเนี่ย ประมาณสองชั่วโมงก็คือหมดแล้ว
มาเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่า
อืม นุ่มมากเลยอ่ะ
อืม จริงคือกัดคำ
อืมนุ่มมากเลยอ่ะ
คือกัดคำแรกอ่ะ มันจะแบบยังไม่มีกลิ่นอะไรมากขนาดนั้น แต่พอเคี้ยวไปเรื่อยๆอ่ะ กลิ่นน้ำผึ้งมันจะค่อยๆออก
อืม ที่ผ่านมาเหมือนกินขนมปังปลามาตลอดเลยอะ
คือตัวเนี้ยขนมปังมันจะเป็นไม่ใช่ขนมปังที่แบบมีแยมหรือว่ามีซอสอะไรนะ
อืม ใช่
มันคือขนมปังเปล่าๆเลยอะ
อืมแต่มันสามารถกินเล่นได้เรื่อยๆเลยอะแล้วก็เข้าใจด้วยว่าทำไมเขาถึงให้กินกับชา
ที่แบบว่า
เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยลองกินกับกาแฟที่มันมีรสจัด รสชาติมันค่อนข้างไปกลบนิดนึง
อืมพอกินกับชาแล้วมันจะหอม
ใช่ คือเราแบบโอ๊ยพูดไม่ถูก
มาแล้วก็เดี๋ยวจานต่อไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วมา
เราจะมากินอันนี้กัน แตนอันนี้คือ Passion Nata มันเป็นทาร์ตแล้วข้างบนเป็น Passion Fruit เนาะส่วนข้างล่างอ่ะจะเป็น
อือฮึ
Jelly Raspberry
ใช่
เอ้ย แค่ฟังก็แบบ
ฉันพร้อมแล้ว
ตัดเรียบร้อยแต่ว่าตัดได้เละมาก แต่ไม่เป็นไร ลองเลยดีกว่า นี่ดูดูดู
อืม
แยกเป็น layer เลยเห็นไหม ข้างบนเป็นเสาวรส
passion
ข้างล่างเป็นเจลลี่ของราสเบอร์รี่ แล้วก็แครกเกอร์ของทาร์ต
เร็วๆจะกิน
หวานอมเปรี้ยวอ่ะ ท่าเยอะท่าเยอะ
คือมันเข้ากันไปหมดอะคือมันแบบเปรี้ยวแล้วก็แบบข้างล่างเป็นแครกเกอร์เหมือนมาตัดให้มันแบบไม่ฉูดฉาดมาก
ตัว passion fruit อาจจะมีความแบบนัวๆไม่ไม่ได้เปรี้ยวมากอะไม่ได้เปรี้ยวโดดจะมีความหวานหวานแต่ตัวแบบราสเบอร์รี่อาจจะเปรี้ยวเลยอะแต่พอกินรวมกันอะมันจะพอดี แล้วนี่มีแบบเหมือนโรยเป็นมะพร้าวมาด้วยนะ เห็นขาวๆปะมีโรยเป็นแบบ coconut มาด้วย
อือฮึ
อืมโดยรวมกินรวมกันแล้วก็คือแบบว่าดี
อารมณ์ดีอะ
และจานต่อไปของเราก็คือจะเป็นแบบทาร์ต basic ประจำทุกคาเฟ่เลมอนทาร์ตนั่นเอง
ใช่ ได้อะ
ตัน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 อืม
อืมเห็นไหม
ดี ก็คือมันไม่เปรี้ยวโดดเว้ยเลมอนบางร้านอะมันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดดเลย แต่อันเนี้ยก็คือแบบว่าไม่ได้เปรี้ยวโดดมากทำให้มันกินง่ายขึ้นอ่ะ
หืมเลมอนก็คือเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันเป็นความเปรี้ยวที่แบบสดชื่นและดึงความ fresh ขึ้นมารวมถึงแบบเขาเรียกว่าเขาขูดเปลือกมะนาวใช่ไหม
ผิวเลมอน
เออผิวเลมอนลงไปนิดๆหน่อยๆอ่ะกลิ่นของผิวเลมอนอันนั้นนะมันช่วยมากเลยอ่ะ
อืมเพราะจริงๆอ่ะเลมอนอ่ะตัวน้ำอะมันจะมีความเปรี้ยวใช่ไหมแต่สิ่งที่แบบมันทำให้ขนมอ่ะที่ทำจากเลมอนมีกลิ่นหอมมากอ่ะคือผิวเลมอน
อืม
เพราะตรงผิวมันจะมีน้ำมันซึ่งมันกลิ่นมันหอมมากเห็นเขียวๆที่อยู่ข้างบนปะอันนี้คือผิวเลมอนอร่อยอันนี้อร่อย
ไปที่เมนูถัดไปกันเลย
อ่า แต่แต่อันนี้คือ
พิตาชิโอ
ราสเบอร์รี่ทาร์ตซึ่งเขาบอกว่าข้างล่างอ่ะเขาจะใส่เป็นพิทาชิโอใช่ไหมส่วนข้างบนก็จะเป็นราสเบอร์รี่อย่างนี้มา
พิตาชิโอคืออะไร
ถั่ว
โอเค
<laughs> นี่
อืม
นี่เห็นไหม
อ๋อเป็นสีเขียว
เป็น layer เลยข้างล่างเป็นพิสตาชิโอกับข้างบนเป็นราสเบอร์รี่ แล้วที่สังเกตก็คือแบบชั้นเท่ากันเลยดูดิ เห็นปะ
เก่งเนอะ
อืมอืมอันนี้ก็ดีทาร์ตสามตัวที่เราสั่งมา มันจะเป็นแบบทาร์ตที่มีความเปรี้ยวหมดเลยอะพอกินแล้วมันก็จะแบบออกแนวแบบสดชื่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องกินกับชาจริงๆอะอ่า
ทาร์ตรสเปรี้ยวแต่ว่าแบบละมุนที่พิตาชิโอ
เอางี้ดีกว่า เรียงลำดับความเปรี้ยวกัน
อืม
สำหรับสำหรับเราคนแรก อันนี้อันดับหนึ่งเปรี้ยวสุด
หนึ่ง
อันนี้สองอันนี้สามเอาเหมือนกันเหรอ
สองและนั่นสาม เหมือนกันเอาจริงๆนะถึงจะบอกว่าเปรี้ยวเนี่ยความเปรี้ยวแล้วกลิ่นมันก็คนละกลิ่นอยู่ดีอ่ะ
จริงจริง
อืมมันไม่ใช่เปรี้ยวเหมือนเหมือนกันนะเธอ
อันนี้คือหอมราสเบอร์รี่มาก เอามาที่จานต่อไปกัน อันนี้คือโอเปร่า เป็นเค้กที่แบบเค้กช็อกโกแลตแต่ว่าดู layer ดิ
เจ็ด layer
layer คือเยอะมาก แล้วก็แบบเท่ากันหมดเลยดูดิ
ใช่เขาพูดว่ามันเป็นขนมแบบปราบเซียนของเหล่าคนทำขนมปังเพราะว่าจะต้องทำชั้นทุกชั้นให้เท่ากันเรียงรวมกันเจ็ดชั้นไม่ให้เอ็นเอียงที่สุดแห่งความใส่ใจอ้อกระเดิดไปแล้วจ้ะอ่ะ
ซึ่ง อืมเป็นเค้กมีช็อกโกแลตแล้วก็มีกลิ่นกาแฟ
อ๋อ
ข้างบนจะเป็นช็อกโกแลตแบบแข็งๆหน่อยอ่ะ
อืมละลายในปากมันเลย
ด้วยความที่แบบแป้งมันมันน้อยด้วยแหละ แล้วที่เหลือมันคือช็อกโกแลตไง มันเลยรู้สึกว่าเหมือนมันละลายในปากไปเลยอะไรเงี้ย
อืม ใช่
แม่เพิ่งไปสั่งมาเมื่อกี้สั่งมาเพิ่มคาราเมลคัสตาร์ด
เจ้าของร้านชื่อพี่พึ่งนะคะเมนูของเขาส่วนใหญ่ก็คือมีน้ำผึ้งใช่ไหมอันนี้คือน้ำผึ้งปะ
คาราเมล
คาราเมลเหรอ
คาราเมล
เยิ้ม
อืมดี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 มันไม่หวานมาก แล้วมันหอม
ๆละมุนมาก
แต่ข้างล่างอ่ะเป็นแบบคาราเมล ซึ่งมีออกขมนิดๆอ่ะ โดยรวม อร่อยทุกอย่าง
ถึงเวลาจัดอันดับ
ลำบากใจแล้ว
เราคุยกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีการจัดอันดับสิ่งที่ชอบที่สุด ถ้าไม่รวมเครื่องดื่มนะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณหกเมนู
หกเมนู ซึ่งตอนแรกกะว่าจะเลือกเมนูที่ชอบที่สุดคนละหนึ่งเมนูแต่ตอนนี้น่าจะต้อง
อือหือ โอ้
ยากแล้ว เอาสักหนึ่งสองสามในใจไหม
เออหนึ่งสองสามในใจอะพอได้อยู่เพราะว่ามีมี
อ่าได้ เออแบบ
อย่าลืมนะคะว่าการให้คะแนนความชอบคือดุลพินิจของทั้งสองคนเนาะรวมถึงแบบความชอบส่วนบุคคลด้วย
อืม ความชอบส่วนตัวคือแบบจริงๆมันก็อร่อยหมดอ่ะ มันแล้วแต่คนชอบด้วยใช่ปะล่ะว่าใครชอบอะไรบ้างอะไรเงี้ย
จริง อือหือ
พร้อมไหม อันดับที่หนึ่ง
อือหือ
หนึ่งสองสามขนมปัง
ขนมปัง <laughs> คุณขามันอาจจะยังดูสวยอยู่ แต่มันหายไปหมดแล้วนะ <laughs> ครึ่งหนึ่งนี่อันนี้
เราต้องเอาด้านนี้เข้า
สำหรับฉันคือที่สุดที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าที่ผ่านมาฉันอาจจะกินขนมที่ปังที่แบบประหลาดมาโดยตลอดอ่ะมันกินแล้วมันรู้สึกได้เลยว่าแบบมันหอมมันอร่อยมันนุ่มอ่ะเอออันนี้ต้องให้เขาอันนี้ยกให้ signature ร้านก็คือ signature ร้านนะไม่แปลกใจที่ทำไมถึงหมดไวนะคะอ่ะ
โอเคต่อไปอันดับสอง
มา หนึ่งสองสาม
lemon tart
lemon fruit เอ้าไอ้กูมันที่ไม่ใช่
passion fruit
โอเค passion fruit อันเนี้ยมันจะค่อนข้างออกเปรี้ยวคือแบบเหมือนเรากินผลไม้ มันเป็นความเปรี้ยวละมุนแล้วก็สำหรับฉันคืออันเนี้ยคือกำลังดี
<laughs> ส่วน lemon tart อ่ะ คือมันเปรี้ยวสุดในนี้แหละ แล้วด้วยความที่ว่ามันหอม อันเนี้ยมันหอมกลิ่นเลมอน ต่อไปอันดับสามก็คือ โอเปร่า
ราสเบอร์รี่ทาร์ตตัวราสเบอร์รี่ทาร์ตก็คือยังเหมือนเดิมก็คือคงความเปรี้ยวอยู่แต่เป็นความเปรี้ยวหอมเพราะมีพิสตาชิโออยู่ด้านล่าง ไม่เปรี้ยวแป๋นไม่หวานแป๋นยังคงคอนเซ็ปต์ความชอบส่วนบุคคลของฉันอยู่เหมือนเดิม
อืม แต่จริงตอนแรกจะให้อันนี้สาม เพราะว่ารู้สึกวันเนี้ยราสเบอร์รี่หอม
ใช่
เออ แต่ว่า เอ้ยดมทำไม
<laughs> คุณอยากรู้ว่ามันมีกลิ่นหอมด้วยไหมอะส่วนของเธอ
คือโอเปร่า มันก็ตัดจากสามอัน เพราะเราสั่งทาร์ตเปรี้ยวมาสามอันไงตัวนี้มันก็จะค่อนข้างตัดหน่อย
อืม
เพราะมันจะเป็นแบบช็อกโกแลต มีความหวานอะไรเงี้ย
อือฮึรวมแล้วก็คือจะชอบกันทั้งโต๊ะอยู่แล้วเธอ เหลือแค่อันนี้อันเดียวซึ่งแบบถามว่าอันนี้อร่อยไหมสำหรับฉันก็คืออร่อยเหมือนกัน
อืม แต่เอาเป็นว่านอกจากขนมโอเคแล้วใช่ไหม มีอีกเรื่องนึงก็คือร้านแต่งสวยมาก
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า เออ โอเคเรียบร้อย ถ่ายรูปเสร็จแล้ว คือแบบมินิมอลมาก ร้านสวยแล้วก็ขนมอร่อยด้วย
อร่อย อันนี้ยอมรับเลยอันนี้ไม่ได้รีวิวเวอร์เพราะว่าเป็นคนรู้จักนะเธอ
อืม
จะบอกว่าคุณภาพสินค้าคุณภาพร้านบรรยากาศอะไรฉันให้แบบ ฉันแบบหาที่ติยากมากอ่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมาแถวชลบุรีศรีราชา ก็แวะมาได้นะ
อือฮึ อย่าลืมนะร้านที่ร้านว่า La patisserie lab นั่นเองเราชาวเที่ยวสายคาเฟ่อย่างนี้เป็นร้านหนึ่งที่ถ้ามาศรีราชาต้องโดน
เวลาเปิดร้านจะเป็น สิบเอ็ดโมงถึง
สองทุ่มนั่นเอง
สองทุ่ม ใครมาแล้วชอบขนมอะไร มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
เออจริง
เออ เดี๋ยวจะมานั่งอ่านแล้วมาบอกเจ้าของร้านโดยตรงเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Time to TIEW ด้วยนะจ๊ะ ครั้งหน้าเราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามพวกเรากันนะ
บ๊ายบาย